ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น วันพุธที่ 11 นะครับ พฤศจิกายน 2563 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะมานะครับไลฟ์สดนะครับ เกี่ยวกับ EP ที่ 34 นะครับ เกี่ยวกับ มดลูกหย่อนนะครับ แล้วก็ การผ่อนคลายนะครับของ อุ้งเชิงกรานนะครับ แล้วก็การป้องกันนะครับ การแนะนำ การทานสมุนไพรและก็สาเหตุนะครับ และก็อาการห้อยยานของอวัยวะนะครับ หรือว่าไส้เลื่อนในอุ้งเชิงกรานนะครับ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเกี่ยวกับมดลูกหย่อนนี้นะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นควบคู่นะครับที่ผ่านมาจากประสบการณ์นะครับ ที่ ผู้ป่วยนะครับปรึกษาก็ จะเป็นควบคู่ไปด้วยกับริดสีดวงด้วยนะครับ ผู้หญิงก็เป็นได้นะครับ ยิ่งผู้หญิงแหละนะครับเป็นนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นมดลูกหย่อนส่วนมากแล้วริดสีดวงก็จะตามมานะครับ เนื่องจาก อาจจะเป็นจากการที่ว่าตอนตั้งครรภ์นะครับ คลอดบุตรอะไรแบบนี้ใช้ เบ่งนะครับ หรือว่า ทานแบบว่าอาหารที่ ไม่ค่อยย่อยนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มดลูกหย่อนนะครับเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมดลูกหย่อนตัวลงนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่ากดเข้าไปนะครับในบริเวณช่องคลอดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่โผล่ออกมาเยอะนะครับ บางคนก็ไม่คิดที่จะรักษานะครับ สาเหตุหลักๆนะครับของมดลูกหย่อนอาจจะมาจากนะครับกล้ามเนื้อเอ็นและโครงสร้างอื่นๆ ยึดมดลูกไว้นะครับในกระดูกอุ้งเชิงกรานนะครับ หากเนื้อเยื่อนะครับเหล่านี้อ่อนแอนะครับ หรือยืดออก นะครับมดลูกจะตกลงไปในช่องคลอดนะครับ เรียกว่าการห้อยยานของอวัยวะนะครับนั่นเอง นะครับ ทุกคนก็ลองสังเกตดูนะครับ ภาวะนี้พบได้บ่อยนะครับในสตรีที่มีการคลอดทางช่องคลอดตั้งแต่1ครั้งขึ้นไปนะครับ เพราะว่า สิ่งที่สำคัญนะครับ ผู้หญิงนะครับส่วนมากที่คลอดลูกนะครับ ได้ลูก 7-8 คนคนสมัยก่อนนะครับ ทำไมถึงเขาอยู่ได้นานเหมือนไม่เหมือนคนสมัยนี้หรือวัยรุ่นนะครับ มักจะปล่อยปละละเลยนะครับ เวลาคลอดลูกแล้วมักจะไม่ได้อยู่ไฟนะครับ เพราะว่าอาการมดลูกหย่อนนั้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นทันท่วงทีตอนนี้ แต่ว่าตอนที่เราอายุเยอะวัยทองนะครับ อาการก็จะเริ่มนะครับ และสิ่งอื่นๆที่อาจทำให้นะครับเกิดหรือนำไปสู่ภาวะมดลูกหย่อนก็ อย่างเช่นที่ผมกล่าวนะครับ ก็คือคนวัยทองนะครับ หรือคนอายุปกตินี่แหละแต่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ ก็หลังวัยหมดประจำเดือนนะครับภาวะที่กดดันกล้ามเนื้อนะครับของอุ้งเชิงกรานเช่นนะครับไอเรื้อรังนะครับและคนที่เป็นโรคอ้วนนะครับ เนื้องอกในอุ้งเชิงกรานนะครับ เป็นการรัดเข็มขัดซ้ำๆเพื่อให้มีการเคลื่อนไหวของลำไส้นะครับเนื่องจากอาการท้องผูกเป็นเวลานานอาจทำให้ปัญหาแย่ลงได้นะครับอาการนี้นะครับรวมถึงคนที่ ความดันนะครับหรือความหนักในกระดูกเชิงกรานนะครับหรือช่องคลอดปัญหาเกี่ยวกับการที่ว่ามีเพศสัมพันธ์นะครับ ปัสสาวะรั่วหรือกระตุ้นให้กระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าหรือปัสสาวะเล็ดนั่นเองนะครับ ปวดหลังส่วนล่างนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับของคนที่เริ่มที่จะเป็นมดลูกหย่อนหรือมดลูกและปากมดลูกที่นูนเข้าไปในช่องคลอดนั่นเองนะครับการติดเชื้อนะครับในกระเพาะปัสสาวะซ้ำๆนะครับเลือดออกทางช่องคลอดตกขาวมีมากเพิ่มขึ้นนะครับตกขาวก็ มี1 2 3 4แล้วแต่นะครับ และก็อาการอาจแย่ลงนะครับเมื่อคุณยืนหรือนั่งนะครับเป็นเวลานานนะครับและก็การออกกำลังกายหรือการยกของนะครับอาจทำให้อาการแย่ลงได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการป้องกันและก็การรักษาด้วยการทานสมุนไพรนะครับ การสอบนะครับแบบว่าให้ สุขภาพนะครับของหรือว่านะครับกระดูกอุ้งเชิงกรานนะครับ คุณต้องอดทนนะครับความพยายามนะครับ เพื่อที่จะให้ ไม่ประสบกับอาการที่ว่ามดลูกหย่อนก็คือว่าทำให้มดลูกของคุณนะครับลดลงมากนะครับแค่ไหนนะครับขึ้นอยู่กับตัวของเราด้วยนะครับมดลูกหย่อนนะครับอ่อนนะครับเมื่อปากมดลูกลดลงเข้าสู่ส่วนล่างของช่องคลอดนั่นเองนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับคุณผู้หญิงนะครับทุกท่านนะครับอันนี้นะครับ ผมก็รู้นะครับว่าทุกคนเป็นผู้หญิงจะรู้ดีกว่าผู้ชายนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับคนที่ รู้ดีมากกว่าใครก็คือของตัวของท่านเองนะครับมดลูกหย่อนจะอยู่ระดับปานกลางนะครับเมื่อปากมดลูกนะครับหลุดออกจากช่องคลอดนะครับถึงเวลานั้นนะครับ คุณผู้หญิงส่วนมากแล้วก็จะโทรมาปรึกษานะครับตอนก่อนหน้านั้นก็ปล่อยปละละเลยนะครับถือว่า ไม่เป็นอันตรายใดๆนะครับ คนที่นะครับกระเพาะปัสสาวะนะครับและผนังด้านหน้าของช่องคลอดโป่งนะครับเข้าไปในช่องคลอดทวารหนักและผนังด้านหลังนะครับของช่องคลอดโป่งเข้าไปในช่องคลอดนะครับท่อปัสสาวะและกระเพาะปัสสาวะอยู่ในกระดูก นะครับเชิงกรานต่ำกว่าปกตินะครับ การรักษานะครับอย่างเช่นที่ผมบอกว่าบางคนนะครับไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าถือว่าเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ คนก็ถือว่าไม่เป็นอะไรนะครับก็เลยเฉยนะครับกว่าจะโทรมาก็ต่อเมื่อรู้สึกว่านะครับว่ารำคาญกับอาการมดลูกหย่อนนะครับเพราะว่ามันโผล่ออกมาเยอะนะครับ นั่นแหละนะครับผู้หญิงหลายคนนะครับจะได้รับการรักษาเมื่อถึงเวลาที่มดลูกหย่อนไปในช่องคลอดนั่นเองนะครับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะครับสิ่งนี้นะครับสามารถช่วยนะครับ ให้คุณผู้หญิงนะครับควบคุมอาการนะครับอย่างเช่นแนะนำให้ลดน้ำหนักนะครับถ้าสมมติว่า คุณอ้วนเกินไปนะครับหลีกเลี่ยงการยกของหนักสักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะหายไวนะครับถ้าเราจะทานสมุนไพรให้หายไวนะครับเราก็ต้อง ช่วยนะครับช่วยทำในสิ่งที่แนะนำด้วยนะครับอย่างเช่น รักษาอาการไอเรื้อรังนะครับหากคุณมีอาการไอนะครับคุณผู้หญิงที่สูบบุหรี่อยู่ฟังไว้ให้ดีนะครับผมแนะนำให้เลิกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเลิกบุหรี่นี้อาการไอเรื้อรังก็จะหายไปและนะครับพอทานสมุนไพรของเราไปนะครับ ก็ประมาณแล้วแต่อายุนะครับถ้าอายุเยอะก็แนะนำให้ทาน 1-2 ชุดถึงจะหายนะครับเพราะว่ามีเคสอายุ 84 ปีนะครับลูกสาวก็ซื้อให้คุณแม่เขาไปทานนะครับหายจากคำแนะนำของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเรากินไปด้วยแต่ว่าคุณผู้หญิงสูบบุหรี่เยอะไอเรื้อรังมันก็จะหายช้าหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำให้หยุดเลยนะครับการสูบบุหรี่นะครับให้เลิกเลยนะครับสำหรับ คนที่ไอเรื้อรังแล้วรู้สึกว่าเจ็บปวดนะครับการป้องกันนะครับก็คือว่า กระชับนะครับกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหรือช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและลดความเสี่ยงนะครับในภาวะที่มดลูกหย่อนนะครับ การบำบัดด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับหลังวัยหมดประจำเดือนนะครับอาจช่วยเรื่องกล้ามเนื้อช่องคลอด ได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากสมุนไพรของเราแล้วนะครับนอกจากจะรักษาการมดลูกหย่อนแล้วนะครับ คนที่มีประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ มดลูกไม่กระชับนะครับและก็มดลูกไม่เข้าอู่นะครับ น้ำเหลืองเสียความดันนะครับมะเร็งระยะแรกเริ่มนะครับ และก็พวกตกขาวนะครับก็ไวทองก็ทานได้นะครับทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายและก็สมุนไพรของเราตัวนี้ก็สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะครับและก็สำหรับคนที่มีบุตรยากนะครับทานสมุนไพรของเราแล้วจะช่วยปรับสภาพมดลูกนะครับพอปรับสภาพมดลูกให้สะอาดแล้วนะครับ พอน้ำสเปิร์มของคุณผู้ชายเข้าไปนะครับก็จะเป็นการปฏิสนธินะครับทำให้ พร้อมที่จะตั้งครรภ์ในบุตรที่ อยากมีบุตรในรายต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอาการไส้เลื่อนนะครับริดสีดวงนะครับตัวนี้คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ทานได้เช่นกันนะครับการจัดสมุนไพรนั้นนะครับ หายนะครับ หายแน่นอนแต่ว่าขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับก็ให้ทานตามที่ผมแนะนำนะครับถึงจะหายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยากหายก็ต้องทำตามที่แนะนำนะครับ สมุนไพรนะครับของผมถ้าอยากหายแล้วห้ามกิน จะลักษณะหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติไม่ได้แล้วนะครับต้องทำตามที่แนะนำนะครับแล้วแนะนำอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับห้ามทานของหมักดองและก็เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์เป็นอันขาดนะครับถ้าอยากหายไวๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับแล้วก็ของเรานี้นะครับขายชุดละ 1,000 บาทนะครับสนใจนะครับก็โทรมาบอกเบอร์โทรนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรผู้รับนะครับเราจะส่งให้นะครับมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ1ชุดทานได้45วันนะครับหายแน่นอนแต่ว่าท่านที่เป็นเยอะนะครับอย่างเช่นคนที่เป็นไส้เลื่อนนะครับนูนขึ้นมาเยอะก็แนะนำ 2-3 ชุดก็แล้วแต่อาการของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาโทรมาก็รบกวนเล่าประสบการณ์หรืออาการที่เป็นอยู่ให้ครบนะครับเราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับเราก็มีเอกสารวิธีต้มวิธีทานนะครับเราจะต้มในหม้อสเตนเลสนะครับหรือหม้อดินก็แล้วแต่นะครับยกเว้นหม้อเคลือบนะครับต้มได้ทั้งหมดนะครับ ไม่จำกัดนะครับก็อย่าลืมนะครับสนใจสั่งซื้อสมุนไพรกับเรานะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับเป็นโรคอะไรเรามีสมุนไพรเยอะแยะนะครับ108 ชนิดที่จะรักษาอาการของแต่ละท่านนะครับโทรมาปรึกษาเลยนะครับที่เบอร์โทร 0847492667 นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง ID Line นะครับแอดเลยนะครับแอด ID Line เลยนะครับใส่ ID แล้วก็ใส่ 0847492667 นะครับสวัสดีครับ